โอเคครับผมเมื่อกี้หลุดนะ มาคุณเฟิร์สอร่อยอยู่เลย
ว่า อ่ะขึ้นมา
<laughs>
ขี่เลยขี่เลย
อร่อยอยู่เลย มากลับ
โอ้ ไปกลับบ้าน
เออ
อ้าว
โคตรหย่อยเลยอะ
ทีเดียวหายเลย
มันก็ยังหนักอยู่ดีว่ะคุณเฟิร์สว่ะ
ตกลงไม่ตายใช่ไหม
หนักว่ะ
ไม่ตายไม่ตาย
หนักว่ะ
หนักก็
ช้าหน่อยไม่เป็นไรครับผมระหว่างนี้ก็คุยกันเอาเองนะ
เออได้ไหม
โอ้โหโคตรช้าคุณเฟิร์ส
ผมไม่รู้จะทำไงละ
ทิ้ง25 อัน
ทิ้งไปก็เสียดายอ่ะ
เอา ได้แล้วมั้ง
ทิ้งอะไรไปอ่ะ
เหล็ก25อัน
โอ้โห เออไม่เป็นไร
โอ้บายบาย
ย้ายบ้านอยู่บนภูเขาไหมเออตรงนั้นก็มีภูเขาอยู่นี่
เอาไหมอ่ะ ย้ายไหมล่ะ
ย้ายไหม ต้องทำบ้านก็บ้านก้อนหินนะ
โดนทีเล็กงาบแน่
มันไม่พังง่ายๆหรอก ทีเล็กตียังไม่พังเลย
ง่ายแค่บอกเลิกก็พังแล้ว
แค่บอกเลิกก็พังแล้วชีวิต
<laughs>
โอเคโอเค กำลังนิ่งคิดอยู่
กำลังนิ่งคิด
อะ บังเอิญว่ามันเป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้ใครถูกใครบอกเลิกสักเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อ
บังเอิญโลกกลมแล้วพบกัน อ้าวลองเลยครับผมโปเตโต้เชิญ
เอ้ยจะกินน้ำอ่ะ
เดี๋ยวผมโยนลงน้ำเลยนะ
น้ำ
โยนลงน้ำก็ตายเดี๋ยววะ
<laughs>
เออเกมนี้แม่งโยนลงน้ำก็ตายนะแปลก
จริงดิ
ลงน้ำแล้วเจอไอ้หลามเงี้ยตาย
เออ อันนั้นไม่แปลกเว้ย
<laughs>
ไปไปไป ไอ้ยบ้านอยู่ไหนวะ
เฟิร์สเห็นเกาะไหมข้างหน้าน่ะ
ไอเสาเนี่ยไง
เห็น อย่าทิ้งนะมึง
เราย้ายบ้านไปอยู่ในเกาะไหมเกาะนั้นเกาะนั้นมันมีเหล็กด้วยอ่ะ
เออเออเหมือนกันดีเหมือนกัน เฮ้ยมีบ้านมีบ้านคนมีบ้านคน
หรือว่าคุณอยู่ในเกาะนั้นด้วยใช่ไหม
เออมี
ไปอยู่ด้วยไง
ไปอยู่ด้วยเหรอ
เออ
เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟ PVE
ใช่ใช่
งั้นบ้านเขาก็ไม่พังอยู่แล้วแหละ
ใช่ใช่ แล้วบ้านเขาหมดเวลาเมื่อไหร่ก็ไปกดเกม
เซ็ง
กดเกม
กดเกมแม่ง
กดเคมแม่ เออ น่าโคตรน่ากดเคมอ่ะ
เฮ้ยแสงแสงแสงไปเก็บแสงก่อน
แล้วบ้านเราอยู่ไหนวะ โอ้โห
อยากบอกว่าต้อง stamina หมดแล้ว
ลงลงเร็ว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  ลงเร็วลงลงลงเร็ว
ถ้าลงเร็วได้ลงไปนานแล้ว
จะกินน้ำ
อะไรวะเนี่ย
ลงตรงน้ำเนี่ย
หมดแล้ว stamina
อย่าปล่อยนะมึง
เอาแลกแลกเอา
หมดแล้ว stamina ทำไมมันต้องจุดหางนะ หางนกเลยไหม
เออนั่นเด็
ไม่เลยทีเดียวโอ้โหนกย่าง
ไฟไหม้
โอ้ยตก หวังว่าจะไม่มีใคร call Facebook มาอะไรอีกนะผมลบ Facebook ออกจากโทรศัพท์แล้วนะตอนเนี้ย
เฮ้ย ติดต้นไม้
เฮีย
ไอ้เหี้ย
อ่า
อ้าวติดต้นไม้ครับ
เอาแหลกด้วย
ก็เมื่อกี้เพิ่งบอกไปว่าแหลก แหลกจริงๆอ่ะ
ลาก่อย
พิมพ์
ไอ้เหี้ยกูตกตาย
<laughs>
นั่นไง
ติดต้นไม้
โคตรเบื่อเลย
ติดต้นไม้
ติดต้นไม้ตาย
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะลงยังไงมันนามันก็ไม่รีเจนเลยนะ
ของกูหายหมดเลย
โชคดี
ขอบคุณครับ
ข้างล่างยังมีแสงสว่างอยู่เลยอ่ะเฮ้ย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 ตก โอ้โหเกือบตาย
ตายไหม แม่งกูตกต้นไม้ตายเพราะอะไรแหละเหี้ย ติดต้นไม้ไม่พอ แม่งหน้าหัวร้อนที่หาย เนี่ยไม่ค่อยทำ ARK ก็เพราะอย่างเงี้ยแหละ
ไอ้ที่
เฮ้ยไงเขาอยากดู
บอกว่าอะไรอะไรมันห่วยนะ
Engine การ Optimize ของ
อ๋อ
Engine มันห่วย
เอ๊ะแสงมาจากไหนวะ ต้องมีศพคุณเฟิร์สอยู่แถวนี้แน่ๆเลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ต้องมีเดอยู่ข้างล่างอะนะ อยู่ใต้ต้นไม้อะ ชุดเชิ้ตกูไม่มีอีกโอ้เหี้ย
จมดินด้วยอ่ะศพอ่ะ
พาราซอน
เออ
ศพแม่งจมดินด้วยอ่ะหลายรอบแล้ว
คนสั้นก็ห่วย
คือไม่สามารถเอาของคืนได้เนื่องจากศพจมดิน
คืออะไร
จมดิ
คือเหี้ยอะไรอะ
หาศพไม่เจออ่ะ
เจองี้อารมณ์เสียเนาะ
หลายรอบแล้ว
หลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว
รอบ
ไอ้เจอนะมึง
หลายรอบแล้วเหรอหลายรอบเหรอ
ไม่เจอจริงศพคุณเฟิร์สอ่ะ
แล้วเหล็กอยู่ประมาณ60กว่าอันตรงนั้นอะ
โอ้โหใครเก็บได้นี่อร่อยเลย
แต่เจอแบบเจอไฟอ่ะ เจอไฟที่ถืออยู่กับศพอ่ะ
เออ ใช่ไหม
เจอแต่แสงอ่ะแต่เจ้าตัวมีไหนไม่รู้อ่ะ
อยู่ใต้ดิน
ใต้ดิน
โดนหิมะกลบไปแล้วเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขาบได้แล้วเว้ยขาบได้แล้วเว้ย
ครับอะไร
ครับอะไร
เก้าอี้
โอ้โห
นี่กูต้องคาบเก้าอี้ก่อน น้ำตาไหลขอแชร์นะคะ
มาแล้วคุณเฟิร์ส เอาชุดหนังจากตัวนกไปได้เลย
โอเคโอเค GY
เซ
โอ้เหนื่อย
ลาฮาลู ตีดาราฮาลู
อยู่ไหนวะ อ๋อนกนี่ฮะ
เฮ้ยนกนั่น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 
เฮ้ยเออจับนั่นดินั่นน่ะไอ้นกพาราโนดอนนั่นน่ะ
ว้าว ว้าว
อะไรว่าวอะไรว่าว
ยิง ยิงอยู่แต่ว่าว
โหลดแล้วโหลดแล้วนี่โหลดแล้วหรือเปล่า
ไม่หลับว่ะ
อ้าว
โอเคได้ชุดหนังละ อ๋อเออใช่ลืม pickaxe โอ้กู
หลับยัง
หลับละหลับละ
หลับแล้วนี่
ไปหาเนื้อน่องมา
อ๋อมันมีชุดไอ้นั่นด้วยนี่หว่าไอ้ซานต้า
ใช่ใช่
ต้องทำไงวะ อ๋อ
เฮ้ย
ขาดของไอ้นั่นอะ
จับละจับละ ตอนนี้ไปฝากวอบแล้วไหนไปหาเนื้อน่องมาให้หน่อย
โหไปหาเนื้อน่อง
เนื้อน่องจะหายไงวะ
เพนกวิน
เฮ้ยเพนกวินมันก็ใกล้ๆแถวๆนี้นี่หว่า
โอ้ซานต้าเกิด
เกิดหรือไปมันไปไหมเหรอ
แอสไปดีพาร์ทไปแล้ว
ไปแล้วโอ้โห
เสียดายเสียดาย เดี๋ยวนะ
มาเมื่อไหร่วะ
มาตะกี้ตอนที่ออกSaiber หลุดไปอ่ะ
เออ
อ๋อ
เพนกวินอยู่ไหนวะเนี่ยเจอแต่โดโด้
เมื่อกี้เห็นเยอะแยะนะเพนกวินอ่ะ
อืม
เยอะแยะนี่มันตรงไหนวะ
โอเค
ไม่เห็นเจอเลยเนี่ย
หาไม้ก่อนแป๊บหนึ่ง ไม่มีทอส
ไม่ต้องทอด
ทอชไม่ใช่ทอดฮัลโหล
อ๋อเหรอ ทำไมต้องทอดด้วย
อ่ะ
เวปอนแรง
ทำไมต้องทอดเหรอ
ไม่มีเลยเพนกวิน
อยากรู้ปะล่ะ ลองกินไข่แบบไม่ทอดดู
แล้วก็อันนี้ครับด้วยครับ
เอาเหนื่อยเหนื่อย
โอเคครับเยอะแยะเลย
เออ ทอช ขาด flint กับ stone เฮ้ย flint กับ stone นี่มันเอาหาจากหินนี่หว่า
ใช่ครับ ผมว่าแบบกวางที่เราจับไว้มันหายไปไหนนะครับ มันไปอยู่บ้านหลังนี้เขาว่าโดนเคลมหรือเปล่าวะ
ตัวไหน
อาจจะอย่างก็ได้
นะโดนเคลมหรือเปล่าวะแน่ มันไปอยู่บ้านหลังนี้ได้วะ มันใช่กวางเราหรือเปล่าวะ
ใช่เหรอ อ๋อได้หินด้วยได้เมทัลด้วยโอเค ปากลับบ้าน
อ้าว
เนี่ยนกเนี่ยต้องไปหาเนื้อน่องมา
มันไม่ขึ้นให้เคลมอ่ะ
เนื้อน่องเนื้อน่อง ไม่เห็นเจอเลยว่ะเพนกวินหายไปไหนหมดแล้ววะ
นั่นเนี่ยก็บอกแล้วว่าไม่มี อ้าวหิมะตกครับ
หิมะตกเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
โห
โอเค
เอามอท่า ครก
โอเค นี่เป็นขวานครับผมแล้วก็ ปิกนะ
ฮะ
ปิก
โค้กพี่บิ๊ก
อากาศแบบเนี้ย ไอ้ spark powder สำคัญสุดนะเนี่ย จุดไฟ
โอเค
เมื่อยมือ
เดี๋ยวเราจะ <coughs> ตามหาเนื้อน่องให้เจอ
เฮ้ยตรงนั้นบ้านคนมันมีนั่นด้วยอ่ะ ไอ เฮ้ยไปดูกันบ้านนั้นดีกว่า ไปดูบ้านนั้นกันเนี่ย
ทำไมอ่ะ
บ้านไหนวะ
บ้านฝั่งตรงข้ามเราอ่ะ
เซดาเซโด
ฮะ
เซดานาเตโน
เนี่ยเขามีนั่นด้วยอ่ะต้นคริสต์มาสอ่ะ
จริงดิ
นี่ไง
ดูดิ เฮ้ย
ไหน
เนี่ยบ้านเขามีต้นคริสต์มาสด้วย
Will Merry Merry Christmas Will Merry Merry Christmas มั่วครับมั่วครับ
ดำน้ำดำน้ำ
เรามานั่งนับถอยหลัง Demolish Arrow กันดีกว่า
มา
กี่ชั่วโมงวะเนี่ย
5 ชั่วโมง15 ชั่วโมงพรุ่งนี้นู่น
15 ชั่วโมง
15 ชั่วโมง
ใช่ใช่ดูดีๆ15 วันเว้ย
อ๋อ15 วันนี่หว่า
15 วัน
5 วัน
ใช่ 15 วัน
เว้ย
จะนับถอยหลังได้ไงวะ
<laughs>
เฮ้ยกลอง เอาขึ้นไม่ได้เว้ย7 วัน
เข้าบ้านเข้าบ้าน
เข้าบ้านเข้าบ้านบ้านชาวบ้านเขาเนี่ย
โอเค มันน่าตัวจะมีตัวอะไรล่าได้มั่งเนี่ยไม่มีตัวอะไรเลยเหรอ
แทบจะไม่มีอ่ะ
Enter
ไม่มีเลยอ่ะ
Enter pin code
โอ้โห ตรงนี้ มีปะการังเพียบเลย
ไหนอ้าวชิบหายตก
ที่เป็นนักร้องดังใช่ไหม
อันนั้นปะกรลำ
ไม่โดมปะการังไง
โดมปกรณ์ลำ
ปะการัง
ฮัลโหล เอ้ยมีกวางเรนเดียร์ด้วย
โอ้มาทำสวยเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่แสดงว่าไอเนี่ยมันเล่น3 คนเฮ้ย
เอ้ยล่าหมู
เฮ้ยนกนกนก
แล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้โหไปนู่นแล้ว
นกนก
นกนี่ยังไงครับนก
รู้สึกว่าเขาจะกำลัง ไอ้นั่นอยู่มะ
หมู
กำลังเก็บอยู่อ่ะตัวเนี้ยเราก็ ฟีดแม่งเลย
เดี๋ยวนะ มันมีกรงด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ใช่กรง รู้สึกว่าเอาไว้ล่อมั้งเอาไว้ล่อสัตว์พวกเนี้ย
นี่ นี่ นี่นี่
อ๋อไอ้นี่นกเรานี่
นี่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 
เออเนี่ย
นี่นี่
เนี่ยนกเรา
นี่
หาเนื้อใส่ดิ
มันเจอแต่โดโด้อะ Saiber เนี่ยโดโด้อื้อเลย
เอาเนื้อโดโด้ดิ
เออ
เอาเลยนะ
หาเนื้อน่องได้เนื้อโดโด้แหละ
จุดไฟให้จุดไฟให้ โอ้ยิงหัวยิงหัว
ต้องเล็งที่หัวเล็งที่หัว
นี่แหละเออ ตัดตัดตัด
โอเคครับผมเอาเนื้อหมูมาด้วยนะเนื้อหมูน่าจะอร่อยกว่า
เนื้อหมูน่าจะอร่อยกว่า
รู้สึกว่าเกมนี้มันจะ drop เนื้อเหมือนกันนะ
อ่า ไม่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 เนื้อหมูต้องอร่อยกว่า
เคยกินแล้วเหรอ
ใช่
เอา
หมูสามชั้นหมูแดดเดียวอะไรพวกเนี้ย
ใช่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 
ใช่ไหมอันนั้นอร่อยจริง อ่ะ ใส่เนื้อละ
เอาไป gaming นี่ไวป่ะเนี่ย
ไวไวคูณห้า
ขึ้นมานิดเดียวเอง
ไม่เป็นไรหรอก
โอ้ teaming effect เหลือเท่าไหร่เนี่ย54% ทำไมมันเหลือ54วะ
จะรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้
โดโด้
โอ้ยแล้วเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
ไอ้นี่เหรอ
อ้าว อ๋อคิวโดโด
ซีโนโคดอน
เอ้า
ชิปหาย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
นั่น นั่นทำไมมันออเข้าไปอย่างนั้น
อ๋อโดโดเข้าไปตรงนั้นไง
มันคืออะไรเนี่ย
อ๋อมันมีสัตว์เกิดตรงเนี้ย
ฮะ
มันมีสัตว์เกิดตรงนั้นไงแล้วก็ปืดเดียว ไปหาเลย
อ๋อนี่ป่ะแองกิโลเนี่ย
เออใช่ตัวนั้นแหละ
อย่าให้มันอย่าไปตีมันนะเดี๋ยวแม่งไปกัดโดนนกเราตาย แม่งแชร์ damage
หาเนื้อหาเนื้อ
โอเคผมเจอเสือด้วยครับผมเสือครับ
จับเสือเลย
มีเสือป่าจระเข้
เสือชาวเสือชาวบ้านครับ
อ๋อ
อันนั้นลูกเสือ
แล้วนี่เป็นกรงวัวเออเหอะไม่ใช่ดิกรงอะไรวะกรง
เรนเดียร์
กวาง
กวางเรนเดียร์
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยจริงๆทำไมวะเฮ้ยฮัลโหล
เฮ้ย
PVE PVE
อ๋อ PVE
อ๋อ
ไม่เข้าไม่เข้าไม่งั้นนกเราก็ตายตั้งนานแล้ว
อ้าว อ๋อเออเนาะ
อ๋องั้นก็ตีได้ดิ แต่ไม่เข้าใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย แพ็กชี่ เอาเลยป่ะ
แพชชี่เหรอ
ชี่แพ็กชี่แพ็กชี่
ไหนอะ
เนี่ยอยู่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย หันหลังกลับมาดิ เออ
คุณเฟิร์ส crossbow อยู่ในโต๊ะครับ
โอเคโอเค crossbow อะ
ใช่
อ๋อไอแพชชี่เนี่ย
เออเอาว่า
ได้ได้ตัวนี้แม่ง หัวโมงทีมึนเลย
ไหนวะ
โอเคซ่อมของกันก่อนซ่อมของ
นี่ไง
เอา drop เฉยเลย
Saiber จับไอ้นี่เลยไหมแพชชี่เนี่ย
จับดิ
จะดีเหรอ
นี่ไงเอาเนี่ยแม่งชนแรงนะเว้ย
เจอแล้วเนี่ยเจอแล้วเนี่ย
มันมีประโยชน์เหรอ
อยู่ใน Jurassic World 2นี่แม่งชนคนกระเด็นเลย
เอาวะ
เอา ระวังนะระวังนะ
บ้านร่ำรวยเหล็กแล้วว่ะ ไปแค่2 รอบเอง
หลับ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 
หลับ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 แล้วหลับแล้วเอาเนื้อใส่เอาเนื้อใส่
ไม่ตัวนี้กินพืชพี่ต้องเอาเบอร์รี่ม่วงมาให้มัน
อ๋อเหรออ๋อ เอาเบอร์รี่แดงก่อน
อ๋อ เจ้าตัวเนี้ยนะ
เบอร์รี่แดงไม่ได้เรื่องเบอร์รี่ม่วงมันจะขึ้นไวกว่า
เอาเบอร์รี่ทุกสีอ่ะ
ไอตัวนี้มันกินไข่ไม่ใช่เหรอ
ตัวนี้มันกินพืชมันกินไข่อะไร คิมเบิลเหรอ กินไข่แล้วมันโอวิแรปเตอร์
อ๋อใช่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 
คนละตัวกัน
เก็บก่อน เอามันกินในคาเบอรี่ใช่ไหม
ไม่ใช่เนยโคเบอร์รี่เนี่ยว่า
ทำไมบอสมันเลเวล 30วะ
มีโจเนี่ย
มาโจ
เออมาโจ
อ๋อโจ อ๋อ
มาโจ
ขนาดมี
เมโจ
ชูการ์กิฟเบอรี่นะ
ไม่ใช่ละ
ให้ไปละ
อ่ะ
ไอ้เบอร์รี่สีชมพูนั่นน่ะ
แล้วก็ที่ขี่พาราซอมใช้อะไรบ้างวะ
ให้แม่งหมดเลย พาราซอจำไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ใส่
เดี๋ยวนะ ครับอะไรก่อนดี
ที่ขี่พาราซอใช้ไฟเบอร์ ไฟเบอร์กับไม้50อัน
ใช้ Saiber เนี่ย craft ได้
ใช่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 
เออใช้ Saiber เนี่ยครับ เดี๋ยวก็อิวครับไงวะ
เจ้าอีกแล้วเราก็เอี้ย
แน่นอน
บ่อยจังเลยวะ
เออชอบทำไมมีปัญหา
โอ้
สับสับสับ
เออเปิด นี่ไง ขาดบูท30 อันโอเค
โก้
มา
Will wear wear Merry Christmas Will merry merry Christmas
พอมัวมัวฮัลโหล
มัว A Happy New Year นะ
ครับดำน้ำแล้วมา
อะไรวะ
Happy New Year
โคตรมั่วเลย
งงดิงงดิ
โอเค
ไอ้พาราซอ พาราซอลตอนนี้เลเวล100กว่า128นะ
สงสัยคาบขวานว่ะ
เฮ้ย
อะไร
ใส่ costume เปล่า
ใส่
ใส่ดิรออะไรอ่ะ
costume ต้องใส่อย่างนี้ ไม่ใส่ไม่ได้วะ
อันเบลเลอร์เลยใช่ไหมคอตู
อ๋อมันต้องเอาออกมาก่อน <laughs>
ตูม อันนี้ยังนี่เลย
ตู้ม
เรียบร้อยแล้ว
น้ำหนักมี
สวยเลย
300กว่า
300กว่าพอเหรอ
ไปเกาะนู่นไหมบ๊อบ
เฮ้ยเฮ้ย ฮะ
บ๊อบบ๊อบแล้วไหนไปเกาะนู่นไหม
เกาะไหน
นู่นน่ะนู่นน่ะ
เกาะเมียกิน
นู่นน่ะ
นู่นนี่มันไหนวะ
กลางน้ำน่ะ
กลางน้ำนั่นแหละนะ
เออสนใจไปไหม
มันมีบ้านใครเปล่า
ไม่รู้นะแต่ตรงนั้นมีเหล็กแน่นอน
อ๋อถ้ามีเหล็ก
มันมีบ้านคนอยู่อะตรงนั้นอะ
อ๋อมีด้วยเหรอ
อ่ะ กูได้เก้าอี้แล้ว
โอ้โห เดี๋ยวดีนะมาดูนกเกือบตื่นแล้ว
เอาจริงดิ
อืม
ได้เก้าอี้แล้ว มีเนื้อปะวะ
เฮ้ยดูแพชชี่ด้วยดูก่อนตื่นยัง
เอาฝากม็อบแล้วไหนดูนกนะ เออดูสัตว์เดี๋ยวผมกับคุณวิสาเฟิร์สจะไปสำรวจเกาะนะครับไปเฟิร์สไป
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง
อ่ะ
ไม่มีของกิน
ไป
เดี๋ยวแป๊บนึงยังไม่มีของกิน
ของกิน
ของกินอยู่ในตัวเจ้าอะไรนะ เตโกเพียบเลย
ไหนไหน
นี่แล้วสเตโกมันมาอยู่นี่
แล้วเตโกอ๋อ โอ้โหแม่งหมดหลอดเลยตอนเนี้ย
วิวแม่แม่ละแม่ละคริสต์มาส
We wish Merry Christmas
ไม่รู้อะวิวแม่แหละดีแล้วถูกต้องแล้ว
อยู่ไหม
วิวแมร์ ฮัลโหล เดี๋ยวโอเค ได้ของกินละ เบอร์รี่โอเคกด
ย้ายบ้านย้ายบ้านย้ายบ้านโอ้โอ้โอ้
เอาเบอร์รี่ม่วงมา ให้แพชชี่ก่อนแล้วกัน
โอเค
ไปคุณเฟิร์ส
กินไป10 อันละ ไหนวะ โอเค
ว้าว
แบกไป
ว้าว
ว้าว ไม่น่าอยู่กับลาดว่าวเลย
เกี่ยวอะไรวะเนี่ย
เคยยินไหมวอบลัดว่าวเอวี
<laughs> เปิด AV แล้วก็ลาดว่าว โอเคเช้าละ
ลุยลุย
ไปดูเกาะกันตรงนั้นกันมะ
เกาะแน่นๆนั่นหน่อยนะน้อง
เอ้าเช้าแล้วเหรอ
เช้าละเช้าละ
นะ
จับแน่นๆนะ อย่าแหลกนะเว้ย
อร่อยอร่อย
อ๋อเงานก
เหงาเดี๋ยวคาบเก้าอี้ได้ละ
เงานกแม่งส่องมาถึงบ้านเลย <laughs> กูก็งงใครมันบินอยู่บนหัว
จริงเนี่ย
ฮัลโหล
ไม่เป็นไรขนาดลูฟี่อยู่เกาะลอยฟ้ายังส่งเงาส่งข้างล่างที่เกาะมายาได้เลย
อ่ะ ไม่ได้ดูอ่ะ ฮัลโหล
เออไม่ได้ดูตอนนั้นอะ
ภาคเกาะแห่งท้องฟ้าเป็นภาคที่สนุกที่สุดแล้วของวันพีซ
ชอบตอนแหกคุกมากกว่า
มันต่อสู้เฉยๆ ภาคเกาะแห่งท้องฟ้าในเรื่องสุดยอดมาก
เดี๋ยวแฟนบอยเขาด่านะเว้ย
อ่า
อ่า
ระวังแฟนบอยเขานะเว้ย
เฮ้ยแฟนบอยภาคเกาะแห่งท้องฟ้ามีอยู่เยอะแยะ รู้จักไหมก็อดเอเนล เทพเจ้าแห่งเกาะท้องฟ้า
เฮ้ยเกาะนี้สวยว่ะ